เนานางของป่าห่วงน้ำสามพนางลูกพี่ชายที่เฮาเลียง เนาของเมืองแทนอายรักษาการไว้แทนพี่ สามนาลีใหญ่แล้ว สิไขขออันอยู่ใน ที่ไหนกรรมที่มอบไว้สิเปิดฟ้องตามขบวนซึ่งเวลาสมควรเลิกงามตามนี้ ยี่สิบปีกำหนดไว้สามนาลีสิหูเรื่อง คอยถ้าฟังเด้อพี่น้อง สามน้ำน้อย สีอยู่เย็น พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ้ยไหลฟ้าลาปีลูกๆทั้งสามดอกแก้วดอกพิกุลดอกจาบา ใกล้อายุครบยี่สิบปีแล้ว ใกล้ที่ลูกๆทั้งสามคนได้รับรู้ความจริงเกี่ยวกับวังพุทธชาติแห่งนี้
ฮัลโหล
เย็ด เอ้า
มีไผอยู่ปะเนาะ
โอ้ยมันแขกทางไหนเนาะนี่เนาะ
ฮัลโหล
เออ
พอดีเลย
โอ้ยมันแขกทางเมืองไหนเนาะนี่เนาะมาแต่งตัวจังเสีย
โอ้ย ว่าแม่น ว่าแม่นบ่มีผู้ใดอยู่สันดอกครับ ขอแปะซะโอ้ขอเดชครับพระยาค่ะหม่อมหลวงเหมราชผมนี่คือคนรับใส่มาจากเมืองจำปาสักพอดีว่ามีสารมาจากหม่อมแม่ดวงแขที่ได้ส่งตรงให้หม่อมหลวงเหมราชได้อ่านเบิ่งพระยาค่ะ
บอกอยู่นี่มา มีสารมาจากเมืองจำปาสักพี่น้องเอ้ยมีเหตุเรื่องอันใดเนาะนี่เนาะ
ลองอ่านเบิ่งครับข่าวดีแน่นอน
หกสองสองหกร้อยคูณร้อย
โอ้
เอา มันคนละฉบับจีนะ
คนละนะ
อาพี่น้อง
เอ้ยเปิดอีกเลขให้เพิ่นเพิ่นเดี๋ยวสู้กูเอางานนี่นะเออ อันเดี๋ยวผมเฝ้าไปก่อนนะครับบาทเนี่ย
เอามาส่งฝ้าวแต่จะเนี่ย
ไปจ่ายค่าเลขเพิ่นรอนเดี๋ยวผม ขาข้อไปอีก
โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยสารทรงใส่มาจากเมืองจำปาสักพี่กุลท้องลูกสาวหักสิแต่งงานในข้าวนี้ความดีใจเลยสงสารมาบอกเขาพอได้รู้เรื่องเล่าเตรียมตอนรับข่าวมาอยู่น้ำ เอาเดี๋ยวนี้บอกอยู่นี่สิมีการสู่ขอพี่กุลท้องลูกสาวหักเข้าตัวนี้สิมีการจัดการจัดงานเดี๋ยวนี้บอกอยู่นี่ต้องถามลูกสาวหักเข้าก่อนนะพี่กุลเอ้ย มันไปอยู่ทางไหนเนาะเดี๋ยวนี้ ใจอายุครบยี่สิบปีแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยผู้สวยสดจบงดงามขัดเนี่ย มาก็ดีแล้วลูกเอ้ย
เรียบร้อยจ้ะ
ที่พ่อเอิญพี่กุลมาในมื้อนี้มีเรื่องสิปรึกษาพี่กุล สิมีการจัดการจัดงานมาจากเมืองจำปาสักเนี่ยนะจากองค์ชายมนเทพองค์ชายเกษดาเนี่ยพี่กุลท้องสิวาจังใดกันเนี่ยลูก
สารแห่งเมืองจำปแห่งเมืองใดก็ค่ะ เสือคุณพ่อ
พ่อได้รับสารมาจากเมืองจำปาสักลูก
นี่คุณหลวง
ว่าสิจัดการจัดงานให้โลกนี่วะ
จัดงานขึ้นอย่าว่าปรึกษาอีฉันเลยนะคะ คุณหลวงก็เห็นอีฉันที่สายตาปะคะฮะ
นี่คุณหญิง เห็นคุณหญิงนี่ไปว่ามีเวลาว่างให้พี่ปรึกษาก็เลยบ่มีโอกาสได้ปรึกษาคุณหญิงกันนี่น้อง
อีพี่คุณ มึงก็คงอยากได้ผัวจนตัวสั่นสินะ
คุณหญิง
อีขี้ขาอีบ่มีราคาสิไปใส่กับไป ไปทั้งพ่อทั้งลูกนั่นละ
เอา
ที่กูไล่มา
อุ้ยรอบนี้มันไล่เฮาพี่น้อง
เป็นหยังลูกหญิง
ยิงแม่ค่ะ ใส่นะไม่อยากมีพิกุลนะมันได้ดับเลยดิมันคนใส่นะแล้วก็ยิงแม่
ลูกหญิง แม่มาเสผู้อื่นได้ดีก็ลูกของแม่นี่เหรอ
แล้วคุณแม่
แม่ได้เตรียมแผนไว้แล้วลูก
อะไรคะหญิงแม่ค่ะ
แม่ได้จ้างบักโหดบักเหี้ยมมือปืนชั้นหนึ่งไว้แล้วลูก ฆ่าแล้วก็ข่มขืน
คืออะไรล่ะคะหญิงแม่ค่ะ
ฆ่าลูกหญิง
เสียดายมองก้มขืนเนี่ยละค่ะหญิงแม่
ของสมันจะไปเสียดายลูก
นี่ค่ะหญิงแม่ค่ะ
ไปไปหาแต่งตัวสวยๆให้มันสวยก็เจ้าสาวคนน่ะลูก
เออเครค่ะหญิงแม่
กอดมอนคางที่ตาก็นอนกอดอายสุขใจหลายได้นอนกอดอายทั้งคืนฝันเห็นนางไอ้มองยิ้มให้ระเริงว่าอยากเดินแค่จังมีความสุขหลายผู้หอดนาไอ้จะให้ยำน้องที่นอนกอดจะมอนสองแขนกอดแขนตัวอายคิดอ่อนตอนยามน้องอยากเอาแขนอายชายเอ้ยชายอยากกอดอายไม่อยากกอดบอลอยากกอดอายไม่อยากกอดหมอน น้องไอ้ไอ้ไอ้อย่าลายอยากให้ตาโดนพาสิ้นฝนจะข้าก็ดาวน้องขันมา สุขใจละที่น้องนี้รอยกขึ้นน้องน้องนี้แล้วก็น้องก็จะมอนน้องนี้แล้วก็น้องก็แต่มอง ปากใจน้องอายสิบอลองอาจจะได้ ถ้า แรงเราจะคงได้แค่หอมขันมาอายเมื่อได้แน่เสียบนฟอนเสียงสลอนโอ้ยโหมาโอเค นอนอายอายอายอย่าลายอยากให้ตาโดนมาสิฝนจะข้าพอตาแล้วน้องขันมาอายสุขใจละที่น้องนี้รอยกเงินน้องน้องนี้แล้วก็น้องก็แต่มอนน้องนี้แล้วก็น้องก็แต่มอนน้องนี้แล้วก็น้องก็แต่มอน